สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนปั้มเหรียญแอป news pie นะครับวันละ หนึ่งแสน ถึง หกแสน เหรียญต่อวันนะครับได้เงินจริงแบบไม่ผิดกฎของแอปนะครับเป็นสายฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับทำแล้วนะครับได้รับเหรียญจริงนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนปั้มเหรียญหรือจะมาสอนหาเหรียญเพิ่มนะจากแอป news pie นะที่สามารถทำเหรียญได้เยอะที่สุดนะครับในแอปนี้เนาะเป็นสายฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็สำหรับการปั๊มเหรียญนี้เป็นการปั๊มเป็นการหาเหรียญแบบถูกกฎของแอปนะไม่ใช่ว่าผิดกฎนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการทำผิดนะก็ถ้าใครนะครับอยากรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับหรืออขอบคุณนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับก็สำหรับแอปในวันนี้คือเป็นแอป news pie นะครับจากค่ายของ Grand Channel Entertainment วันนี้เรานะครับจะมาสอนหาเหรียญเพิ่มนะเข้าสู่บัญชีของ news pie นะครับวันละ หนึ่งแสน ถึง หกแสน เหรียญต่อวันนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับแอปนี้อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์หรือประมาณสามสิบบาทสามสิบสองบาทนะครับเท่ากับประมาณหนึ่งล้านตั๋วหรือหนึ่งล้านเหรียญด้วยกันเนาะเราต้องใช้คะแนนเท่ากับหนึ่งล้านพายถึงจะสามารถที่จะถอนได้เนาะวันนี้ก็จะมาสอนหาเหรียญประมาณวันละ หนึ่งแสน ถึง หกแสน พายด้วยกันเนาะโอเคนะอย่างแรกเราก็กดเปิดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำเหรียญไปแล้วอยู่ที่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสามร้อยสาม พายด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นคะแนนของวันนี้เนาะคะแนนสะสมของผมก็อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน เหรียญนะครับสมมติว่านะครับถ้าเราจะถอนเงินนะครับอ่าเมื่อวานผมถอนไปนะครับหนึ่งดอลลาร์ด้วยกันเนาะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่เนาะหนึ่งดอลลาร์จะใช้เหรียญประมาณหนึ่งล้านเหรียญด้วยกันเนาะสองดอลลาร์จะใช้เหรียญอยู่ที่สองล้านเหรียญหรือสองล้านพายด้วยกันเนาะผมขอเรียกพายแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ สมมติว่านะครับเรานะ หาเหรียญได้วันละ หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ถ้าเราจะถอนขั้นต่ำก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ ต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมดอยู่ที่ สิบ วันด้วยกันเนาะ คูณด้วย สิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ล้านเหรียญพอดีนะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับผมนะ ถ้าเราสามารถทำได้วันละ ห้าแสน เหรียญนะครับ เราจะใช้เวลาแค่ สอง วันเองนะ เราก็จะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ อ่า แล้ววิธีนั้นมันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับ วิธี simple ก่อนนะ ก็คือวิธีง่ายๆก่อนนะ ก็คือเป็นการอ่านข่าวสารนะครับ อ่า ทำไมมันอยู่ในส่วนของปั๊ม ก็คือมันเป็นการหาคะแนนเหมือนกันไงนะครับ การหาคะแนนของการดูข่าวสารนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่านะครับ ถ้าเราอ่านเฉยๆนะ อ่า สมมติ สมมติว่าเราอ่านเฉยๆนะ ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เราอ่านไปทุกคนนะ ดูคลิปให้จบนะ ผมจะอธิบายให้ละเอียดตรงนี้นะครับ อ่า เราอ่านไปนะครับ อ่า ถ้ามันเต็ม มันอ่านเร็วมากทุกคนไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไปเนาะ กดรับเลยนะ เราได้ สองร้อยสามสิบเจ็ด พายด้วยกัน แล้วก็ออกไปเนาะ หาอันอื่นต่อทุกคนนะ อ่า แล้วก็อ่านแบบนี้ อยู่แบบนี้เฉยๆทุกคนนะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งคือการอ่านข่าวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะเคล็ดลับนะ มันจะมีอยู่ในส่วนของการถ้าเราอ่านไปเราจะโชคดีได้รับเป็นสปิน อ่า ใครเคยได้รับสปินบ้างนะ กดคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือได้รับของขวัญอีกนะ เดี๋ยวผมจะลองอ่านข่าวจนกว่าจะได้รับสปินแล้วกันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ อ่า ถ้าเราอ่านข่าว อันนี้ผมอ่านข่าวไปนะ ถ้าอ่านจบไปแล้วก็มันขึ้นเป็น Lucky Spin อันนี้ อันนี้แหละทุกคนที่ผมกำลังจะบอกว่าการอ่านข่าวของแอปนี้มันมีข้อดีตรงนี้แหละนะ Lucky Spin กดเข้าไปทุกคน พอเรากดปั๊บนะครับ เห็นไหมทุกคนนะ จะมี ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ อันนี้ผมไม่สนใจเท่าไหร่นะ ผมสนใจอันนี้ทุกคนนะ ผมสนใจสี่อันนี้ก็คือเห็ดห้าอัน แล้วก็นมได้เป็นนมละสามอัน แล้วก็อ่าตั๋วของการเล่น อ่าเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้คือการจับโบนัสนะ เดี๋ยวผมจะบอกอันนี้นะ อันนี้คือมันได้เหรียญเยอะนะ สี่อันนี้มันได้เหรียญเยอะทุกคนนะ ถ้าเราอ่านข่าวไปหลายๆข่าว แล้วก็มันได้สปิน แล้วก็เราโชคดีได้รับเป็นเห็ดพวกนี้ เราจะได้รับเหรียญเยอะประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญด้วยกัน หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พายด้วยกันเนาะ ผมกดสปินก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ผมได้ตั๋วทุกคนนะ ตัวนี้นะครับก็คือแสดงความยินดีด้วยลอตเตอรี่ อ่า เป็นตั๋วลอตเตอรี่ผมลืมไปเมื่อกี้เนาะ ลอตเตอรี่ประจำสัปดาห์เราได้รับไปหนึ่งใบทุกคนนะ อ่า เราได้ไปหนึ่งใบเนาะ แล้วก็เราก็กดว่าใช้เลยทุกคนกดใช้ปั๊บนะครับ มันก็จะไปเด้งในหน้าของ ลอตเตอรี่นะ เมื่อกี้เป็นสีส้มนะครับ เราก็เลือกลอตเตอรี่ที่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้เขาเขียนว่า อันนี้เป็นลอตเตอรี่ประจำวัน อันนี้ลอตเตอรี่ประจำสัปดาห์ของเราได้คืออันนี้นะครับ เมื่อกี้เนาะ ประจำวันชนะได้มากที่สุดอยู่ที่เจ็ดดอลลาร์เลยทุกคนนะ อ่า ถอนได้เลยนะ ถ้าเราได้นะครับ อันนี้ประจำวันเนาะ เมื่อกี้เราได้ประจำสัปดาห์นอนได้รับมากที่สุดอยู่ที่ หก หกสิบเจ็ดดอลลาร์ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาททุกคนนะ อันนี้คือเป็นรายสัปดาห์นะครับ กดเข้าไปทุกคนนะ กดเข้าไปปั๊บทุกคนนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เราก็มาที่หน้าของลอตเตอรี่นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ เขาเขียนว่าเหลืออีกประมาณสองวันด้วยกันนะ ถึงเวลาจับลอตเตอรี่นะ เรามีอยู่ที่หนึ่งใบด้วยกันนะ เห็นไหม ถ้าเราจะ ร่วมเล่นต้องทำยังไง นะครับ อ่า กฎของลอตเตอรี่อ่านตรงนี้ได้นะ ถ้าเราจะร่วมเล่นเราก็กดเลือกผสานนะ เลือกผสมสาร กดผสมสารนะครับ ปั๊บนะ แล้วก็ เราก็เลือกว่าซื้อเลยนะครับ อ่า อันนี้คือเราก็ซื้อลอตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราเป็นผู้โชคดีจะได้รับอยู่ที่หกสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับ อันนี้ไม่ได้รับเป็นเหรียญนะ ไปรับเป็นเงินเลยทุกคนนะ รับเงินแล้วก็ถอนได้เลยนะครับผมนะ อ่า อันนี้แหละที่ผมว่ามันดีตรงนี้แหละ การอ่านข่าวของแอปนี้นะครับ และเราและก็นะ ถ้าเราอ่านข่าวไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไปจับเมื่อกี้สปินเมื่อกี้ ถ้าได้รับเป็นเห็ดที่ผมบอกเมื่อกี้ สะสมให้ครบ ยี่สิบ อัน ได้รับ พายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พายด้วยกัน หรือ เก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ อันนี้แหละมันได้เยอะตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้ด้วยทุกคน อันนี้คือสะสมแค่ สิบ อันนะ โฟลว์นะ อันนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาอันไหนนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกอันนี้มากกว่าเนาะ อันนี้ก็คือ สิบ อันได้รับแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ ยี่สิบ อันได้รับเป็น เก้าพัน กว่า มัน สิบ เท่าเลยทุกคนนะครับ อ่า อันนี้คือข้อดีของการอ่านข่าวเนาะ ต่อมานะครับ การปั๊มการหาเหรียญก็คือ การดูวิดีโอนะครับ ได้รับอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญ เดี๋ยวผมจะกดดูวิดีโอให้ดูนะครับ โอเคทุกคนนะผมได้แล้วเมื่อกี้นับ สี่ร้อย เหรียญด้วยกันเนาะ เราสามารถที่จะดูได้ต่อไปหรือเปล่า อ่า เมื่อกี้ผมกดแล้วแล้วก็ได้ด้วยนะ ผมจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะ ผมก็ได้รับอีกนะ สี่ร้อย เหรียญนะ แสดงว่าเรานะสามารถที่จะกดดูวิดีโอนะ วิดีโอก็ประมาณ สามสิบ วินาทีด้วยกันนะครับ สามสิบ วิเนาะ ก็หนึ่งนาทีก็ทำได้ประมาณ แปดร้อย คะแนนแล้วนะครับ สิบ นาทีก็ แปดพัน คะแนนนะ แล้วก็ หนึ่งร้อย นาทีก็มาหนึ่งชั่วโมงกว่าก็ แปดหมื่น คะแนนทุกคนนะ แปดหมื่น คะแนน นะครับ เกือบจะถึง หนึ่งแสน แล้วทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนนะ สมมตินะครับ อ่า เราหาร เรามาหารเลยคำนวณเลยทุกคนนะ ครั้งละได้ สี่ร้อย ใช่ไหม เรา เราตั้งว่าจะหาเหรียญได้ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญใช่ไหม หารด้วย สี่ร้อย นะครับ ต้องดูประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ สองร้อยห้าสิบ ครั้งคูณด้วย สามสิบ วินาทีประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย วินาทีหารด้วย หกสิบ ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ ถูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมคำนวณผิดหรือเปล่านะ หนึ่งแสนนะครับ หารด้วย สี่ร้อย เท่ากับ สองร้อย ห้าสิบ ครั้ง แต่ละครั้งใช้ สามสิบ วินาทีนะครับ อ่า แล้วก็ สามสิบ วินาทีนี้หารสองนะครับ สามสิบ วินาทีนี้ ก็เท่ากับประมาณ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย วินาทีเนาะ แล้วก็คูณไป แล้วก็หารไป หกสิบ นะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาที ก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าเนาะ ถึงจะได้ประมาณ หนึ่งแสน กว่าเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยดูจนถึงเป็นชั่วโมงนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจำกัดหรือเปล่าตรงนี้นะ ว่ามันจำกัดหรือเปล่าว่าต่อวันเราสามารถดูได้กี่ครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ การดูวิดีโอนะครับตรงนี้นะ แต่ก็คือว่าถ้าเราดูวิดีโอไปเราจะได้รับรางวัลตรงนี้ด้วยนะ อ่า เรามาที่เมนูรางวัลนะครับ มันมีผลด้วยนะ เราดูวิดีโอไปนะครับ อ่า แต่ว่าดูวิดีโอตรงนั้นมันไม่ได้รับตรงนั้นนะ เราต้องดูวิดีโอตรงนี้ทุกคนนะ ลืมไปเนาะ เราดูวิดีโอตรงนี้นะครับผมนะ ครบ สามสิบ ครั้ง ได้รับอยู่ที่ สามพัน คะแนน ผมคิดว่ามันเชื่อมต่อนะ เดี๋ยวผมจะดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้มันขึ้นเป็น สองทับสาม นะ ถ้าผมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สามทับสามสิบ อ่า เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ถ้ามันได้จริงนะ เราจะได้รับรางวัลสองเด้ง ก็คือว่าเด้งแรกได้รับอยู่ที่ สี่ร้อย คะแนน อันนี้เด้งที่สองก็ได้รับอันนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยเนาะ อ่า โอเคนะเดี๋ยวเราไปกดรับกันนะครับ โอเคทุกคนนะ ผมก็ได้รับอีก สี่ร้อย พายทุกคนนะครับผมนะ อ่า แล้วก็มาดูที่รางวัลกันนะครับ อ่า ตรงนี้ทุกคนมันนับด้วยทุกคน แสดงว่าเราทำภารกิจอันนี้นะครับ ดูวิดีโอนะครับ อ่า อันนี้เขาเขียนว่าดูจนครบ สามสิบ วิดีโอนะ ถ้าเราดูจนครบ สามสิบ วิดีโอนะครับ อ่า ถ้าเราดูจนครบ สามสิบ วิดีโอคูณด้วย สี่ร้อย จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ได้รับอีกประมาณ สามพัน คะแนนนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนทุกคนนะ ถ้าเราดูจบจบ สามสิบ วิดีโอนะครับ อันนี้ทุกคนนะที่ผมบอกนะว่าการอ่านข่าวในแอปนี้มันมีผลต่อภารกิจด้วย เราได้รับคะแนนเป็นสองเด้งนะ แล้วก็ดูวิดีโอก็ได้รับเป็นสองเด้งเหมือนกันนะครับ ส่วนการปั๊มหาคะแนนอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของการ อ่าเช็คอินนะครับ ตรงนี้นะ เช็คอินติดต่อกัน ห้า วันก็ได้รับอีกประมาณ สอง พันห้าร้อย คะแนน อันนี้ผมก็ต้องเช็คอินไปเนาะ ผมเช็คอินวันนี้ก็ได้รับประมาณ สองพัน พายด้วยกันกดตรวจสอบเลยนะครับผม อ่า ได้รับไป สองพัน พายแล้วทุกคนนะ อันนี้คือการหาคะแนนจากการเช็คอินนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเป็นการ กดรับนะ อันนี้คือผมซื้อลอตเตอรี่เมื่อกี้รายสัปดาห์ก็ได้รับอีกประมาณ สองพันห้าร้อย แต้มนะ แค่เราซื้อลอตเตอรี่เราไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ แต่ว่าได้รับแต้มอีกประมาณ สองพัน แต้มด้วยกันนะ อ่า อื่นๆคืออะไรนะ อื่นๆก็อันนี้คือเป็นการค้นพบงานเนาะ เราทำงานที่สำเร็จได้รับไปเลยทุกคนนะ หนึ่ง หนึ่งหมื่น ครั้งเนาะก็รับอยู่ที่ สองหมื่น แต้มด้วยกันกดรับไปเลยทุกคนนะ แล้วมาดูกันว่างานนี้คืออะไรก็คือให้เรานะครับไปดาวน์โหลดแอปนะครับ สมมติว่าคุณไปดาวน์โหลดแอปนะครับของ Lord Mobile นะครับอันนี้นะสมมตินะกดไปปั๊บนะเขาเขียนว่าถ้าคุณเล่น แอป Lord Mobile นะครับเขาเขียนว่าให้เราไปเปิดแอป Lord Mobile มีเลเวลปราสาทถึงตามที่กำหนดด้านล่างนี้ก็คืออันนี้นะครับแปดภารกิจด้วยกันเนาะ คุณจะไม่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมหลังจากติดตั้งตัวเกมไปแล้วสามสิบวันเขาให้เวลาเราเล่นแค่สามสิบวันเท่านั้นเองนะ คุณต้องมีเลเวล ถึงที่กำหนดภายในระยะเวลาสามสิบวันเพื่อรับรางวัลนะครับกิจกรรมการซื้อเป็นทางเลือกและคุณสามารถทำได้ที่ปราสาทหรือตัวละครใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีการซื้อเราไม่ต้องเล่นนะเราไปเล่นเล่นแอปอื่นนะแต่จะบอกว่าสมมติว่าเราเล่นแอปนี้นะครับจนถึงเลเวลที่สามสิบเอ้ยไม่ใช่จนถึงเลเวลที่สิบสี่ภายในระยะเวลาสามสิบวันถ้าเราเล่นแค่สามวันแล้วก็ถึงเลเวลที่สิบสี่นะคุณก็ได้รับไปเลยนะครับสองล้าน แต้มด้วยกันนะครับอันนี้นะครับสองล้านแต้มเนาะอ่าสองล้านแต้มภายในสามวันโอ้มันเยอะมากทุกคนนะหรือสองล้านแต้มภายในเวลาสามสิบวันนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันตกที่กี่แต้มนะครับ เราเอาสองล้านแต้มทุกคนนะเพราะว่าเป้าหมายเราคือวันละหนึ่งแสนแต้มใช่ไหม หารด้วยหนึ่งแสนทุกคนหารด้วยสามสิบวัน อ้าวผิด นะครับตกประมาณนะครับอ่าวันละ เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก แต้มเนาะอันนี้คือช่องทางนี้คือแค่เราไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นนะจน จนถึงเลเวลสิบสี่นะภายในเวลาสามสิบวันนะคุณได้รับไปเลยนะครับผมประมาณสองล้านสามแต้มด้วยกันอันนี้คือเป็นวิธีการปั๊มเป็นวิธีการสอนปั้มเหรียญจากแอป news pie ที่ดีที่สุดนะครับก็คือไปดาวน์โหลดแอปต่างๆตรงนี้นะไปเล่นนะครับผมนะก็จะมีแอปมากมายที่เราสนใจก็เลือกแอปที่เราสนใจเลยนะครับหรือหรืออะไรหรือคุณจะมากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะภารกิจล่าเงินรางวัลนะกดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเขาก็เขียนว่า hot นะ hot หมายถึงว่า เอาใหม่ นี่ทุกคนเห็นว่า hot นะ hot หมายถึงว่าดีที่สุดนะครับประมาณนั่นแหละเนาะ กดเข้าไปนะเราเคยซื้อสินค้าใช่ไหมถ้ามันเขียนว่า hot หมายถึงว่าสินค้านี้ขายดีแบบนี้แหละเนาะอ่าจะมีทั้งเกม Discovery นะครับ Discovery ก็คือนะอันนี้ก็คือ เป็นเกมอะไรสักอย่างเนาะอันนี้ก็คือเราก็ไปทำได้นะตรงนี้ที่เขาแนะนำหรือเปล่าเนาะ Action ก็คือ Action ก็คือว่า อันนี้นะก็คือเป็นแอปเหมือนกันคือเป็นการกระทำนะมันมันเป็นแบ่งประเภทเป็น Discovery อันนี้คือเป็นการกระทำนะผมไม่แน่ใจเป็นอะไรสักอย่างเนาะหรือเราจะไปทำเกี่ยวกับ Reward นะครับก็คือเป็นการทำแบบสำรวจอะไรพวกนี้แหละเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ในส่วนของการปั๊มด้วยการ ทำกิจกรรมนี้นะครับสองอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะก็คือเป็นการปั๊มก็คือเป็นการเชิญคนมาเล่นแอป แต่ว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนที่จะเชิญไปนะ คุณต้องหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะถ้าคุณมีสองเครื่องนะถ้าคุณมีโทรศัพท์สองเครื่องนะคุณสมัครนะครับ คุณสมัครแอปนี้ดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ของคุณเลยทุกคนนะแล้วก็ใส่รหัสของคุณรหัสของคุณก็จะอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างล่างนะถ้าเรากดที่ลิงก์ของเรานะมันก็จะขึ้นนะก็ให้เราใส่รหัสของเราอันนั้นคือเป็นการปั๊มด้วยการเชิญแต่ว่ามันถูกกดเพราะว่าเราใช้อีกเครื่องหนึ่งของเราในการสมัครบัญชีนะไม่ใช่ว่าไปใช้ วี พี เอ็น พวกนี้ไม่ทีนะครับผมนะอันนี้คือเป็นวิธีที่เขาสะอาดนะครับต่อมาก็คืออื่นๆก็มาทำภารกิจเหล่านี้นะครับอ่าภารกิจเหล่านี้เนาะ ก็ภารกิจนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปเหมือนกันนะครับ จนถึงเลเวลสิบนะครับอ่าอันนี้ก็คือไม่ใช่เป็นดาวน์โหลดแอปอันนี้คือเป็นการเล่นเกมเนาะให้ถึงเลเวลสิบนะเราก็ได้รับเป็นแต้มนะแต้มคืออะไรก็คือแต้มอันนี้ทุกคนนะ หนึ่งพัน แต้มด้วยกันเนาะ อ่าก็เล่นจนถึงเลเวลสิบนะครับอันนี้คือไปโหลดแอปนะครับ อ่าแต่ที่ผมแนะนำก็คือการอ่านข่าวนะครับ การอ่านข่าว อันนี้คือที่ผมแนะนำแล้วก็สองก็คือ การรับชมวิดีโอนะครับ อ่ามันหายแล้วทุกคนนะมันหายตรงนี้นะครับการรับชมวิดีโอนะสามก็คือ การไปดาวน์โหลดแอปเกมเล่นเกมหรือทำแบบสำรวจนะครับ ตรงนี้นะ สี่ก็คือการเชิญคนมาเล่นแอปหรือเราจะทำเองก็ได้นะอันนี้นะ ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆส่วนคนไหนที่เล่นแอปนี้อยู่แอป news pie ก็ไปทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับเล่นคนเดียวก็ถอนเงินได้เช่นกันเนาะแต่ว่าถ้าเรา ไปเชิญเพื่อนก็ได้เยอะหน่อยหรือเราไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมก็ได้เหรียญตรงนี้ได้เยอะหน่อยนะครับอ่าโอเคทุกคนนะก็วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะถ้าใครมีรหัสแนะนำของตัวเองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับวิดีโอหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับ รีวิวนะการถอนเงินของผม